สวัสดีคริสต์มาสก่อนท่อม เร็ว มาสวัสดีคริสต์มาสก่อน หนูนา อิดลักโอ้ไอไม่กินลัก ไอจะกินส้มตำมามา
Men vi äter julmat idag. Du kan äta som tam ikväll.
Imorgon เหรอ
Eller ikväll.
อ๋อโอเค
Vi äter tidigt idag. Jag äter klockan fyra.
โอเค อืม อะไร
Jag är så sugen på somtam.
บอกปู่กับยายว่าจะกินส้มตำ กินคริสต์มาสเขาพากันกินอย่างอื่นเจ้าของสิกินส้มตำ
Kallrökt vildsvin ska vi ha på julbordet nästa år.
อันเดียดเมื่อเลยคริสต์มาสดิอันเดียด
Mm.
Kött ska jag.
God jul!
Who you Mama good you เออเมื่อเลยคริสต์มาส good you
Grillad tom.
อ่ะน้องเงนาพูดดิ good เร็วๆดูครอบครัว
Jag vet inte om de går att köpa.
เมื่อเลยคริสต์มาสพี่น้อง โอ้ยน้องโนนาอย่าฟังลูกมื้อนี้
Drog upp den när vi var på fisketur i Thailand.
จะมาสิไทย พ่อปู่เราสิไปเฮ็ดเราสิเป็นโตน
Bert var med och så han fick upp den där på en gång.
โตทอมเต้นแม่โตนโตบักอ้วนๆเมื่อเลยคริสต์มาสเขาแม่
Och sen wasabi med soja. Fan vad gott.
เราสิไปใส่สุดมาเล่นกับน้องหนู นะปีนี้ลูกหลานบ่มา
Har du ätit svärdfisk någon gång?
Ja, jag har provat.
เพราะว่ามาภาคเหนือเด็กน้อยก็ไป
Det är dyrt.
Grillad svärdfisk.
มาภาคเหนือเรา มันหยุดบ่ตรงกันสิ แอนนา แอนนาก็บ่ได้มา เอาลังลูกแอนนาก็บ่ได้มา เฮ็ดงานแอนเดียดมาก่อนแอนนาอยู่บริษัทให้ ปีใหม่เขายังสิมาเขาลูกหลาย <laughs> มื้อนี้ก็เลยหน่อยๆปีที่แล้ว
Har du hela munnen full
โอ้ยหลาย
med godis?
แกะบ่มาซ้ำพี่น้องเพื่อนสาวข่อยปกตินางสิออกมากินหงางงอมแงมดอก
Fan, salta.
อยู่นี่เขาเจ้าเลี้ยงแกะเลี้ยงม้าเด้พี่น้องยามมื้อแลงขี่ม้า ยามมื้อแลงขี่ม้าเข้าบ้านก้ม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 นำบ่เนี่ยแล้วก็เลี้ยงแกะจ้ะ
Den har jag
คือน้ำบ้านเฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ เลี้ยงม้ากันแต่อ่อนซ้อนก็ยังเนี่ย
Jag är trött.
มันมืดมันมืดเห็นบ่หน้าหนาวมันจะมืดถ้าหน้าหิมะนี่แกล้งโอ๊ย <laughs> ถ้าหน้าซัมเมอร์แกล้งปีหน้ายังมาซัมเมอร์ใหม่ ปีหน้า ก็มาคือเก่าแล้วค่อย บ่ไปใส่มาใส่มีนี่แหละ พอปู่เราสิเฮ็ดอันต่อซานออกไปนะ ต่อซานออกไป จังไรจัง เว้าอีกก่อนจะเออเออสิไปเล่นสกูตเตอร์กัน ปวกจุกนี่เห็นแต่ในอันอันนั้น
Skulle vi haft gröt i morse igen.
เห็นแต่ในอันอันเขาเล่นสกอตตรงสกอตเตอร์นี่คอยสิไปขี่สกูต เตอร์กับเขา
Imorgon blir det upp tidigt för
เลยเด้อเอ้าพี่น้องคริสต์มาส
julotta har jag tänkt.
ก็คริสต์มาสของขวัญน้องหนูนะ
Eh,
Det är inga problem för mig.
det är nog den, den sista som gruppen är som vanligt ut.
ปูญา
Ja, men ni kan väl åka. Jag har varit på en jul och det var väldigt stämningsfullt måste jag säga.
โอ้ยโอ้ยระวังระวังสวัสดีโอ้ยน้องหนูนาระวังกล้องเดี๋ยวป้าป้านะเปลี่ยนหัวสวัสดีค่ะคริสต์มาสก่อนเร็วลูกเลย เมื่อ ไรคริสต์มาสก่อน
Men då var det vilt, då var det liksom vinter.
เร็วเมื่อไรคริสต์มาสก่อนเร็วให้ดูค่ะบ๊ายบายค่ะ
Nej.